สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับน้องสาวเด้อจ้า
สวัสดีค่ะเหมยลี่พาแซ่บค่ะ
ค่ะมื้อนี้ได้เมนูต้มปลาคอใส่ผักกะแยงค่ะฝีมือน้องสาวจัดให้ค่ะพี่น้องอู้ปลาคอนาเด้อค่ะพี่น้องปลาช่อนนาเนาะจ้ะใส่ใบอีออมหอมๆกินกับแจ่วพริกป่นน้ำปลาใส่กระเทียมใส่มะนาวจ้า
วันนี้กินกับข้าวสวย
เอาลองกินข้าวสวย จัดเลย เดี๋ยวขอเอาแจ่วราดเขาก่อน
เป็นคนที่ชอบกินแกงปลาใส่ผักกระแยงมากทุกคน
ฝีมือน้องเหมยเด้อค่ะพี่น้อง น้องสาวโชว์ฝีมือ จังได ใส่อันนี้เนาะใส่มะขามสดใส่น้ำปูราพร้อม
แซ่บแฮง
นัวแห้ง
เข้มเพราะว่าใส่น้ำปูร้า
อร่อยมาก
แต่ว่านัว
เนื้อปลาพุ่นนะ ปลาคอนาค่ะพี่น้อง
เนาะคนละตัวเลยเด้อ
เออแซ่บ
คนละตัวเลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวชิมแจ่วหน่อยเด้อ
เอาเลย
ราดใส่ข้าว หิวข้าวมากนี่แหละคือข้าวเย็นนะทุกคน
เย็นจริง
แจ่วอร่อย
แซ่บมันเข้ากันแจ่วพริกป่นน้ำปลากับไอ้พวกนี้ต้ม อร่อย ราด เสียงสด
โล่งคอผักกระแยงมันเหมือนผักกระแยงแบบตามทุ่งนาเลยนะนี่ที่พี่หมวยซื้อมา
เป็นยังนา
ใช่ค่ะ
พ่อค้าบอกกระแยงนาเพราะว่าเขาจะไม่เขาจะเล็ก
ถึงว่าละหอมมาก ถ้าใบกระแยงที่เราปลูกต้นมันจะอวบๆแล้วก็ใบมันจะใหญ่ๆกว่านี้อะนะ
ปลาคอกับปลาคอหน้าโลละ140มั้งถ้าจำบ่ผิด5 ตัวโล พอดีกินค่ะพี่น้อง
แซ่บ
มาเด้อค่ะสดต้มปลานำกันพี่น้อง
มีลูกโดดนะพี่หมวย
ลูกโดดก็มี
ได้เลย
โอ้ ปลาคุณแม่กินแซ่บคัก
ขออนุญาตเลยจ้ะ หลายๆคนเป็นห่วงน้องกลัวกินเผ็ดนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง เป็นห่วงคุณแม่เนาะ ใกล้แล้วบอก
ใกล้แล้วพี่หมวย
กี่สัปดาห์แล้วนะ
ตอนนี้35 สัปดาห์แล้วใกล้จะได้เจอหน้าหลานแล้ว
เดี๋ยวสิมา
ถูก
เฝ้าหน้าห้องเลย มือขอด
ต้นเดือนธันวา
ประมาณต้นเดือน
คลอดหน้าหนาว
ใครแน่ขอดหน้าหนาว
แม่ อร่อยนะ
ระวังก้างด้วยนะ ปลาหน้าเขาจะเนื้อแน่นด้วยค่ะพี่น้อง เนื้อแน่นแล้วก็ ไม่คาวอ่ะคาวน้อยมาก
มีแต่คาวเดียวเบิร์ดเนาะ
มีแต่คาวเดียวเบิร์ด อื้อหือ
สดเลย
หวาน
วันนี้แกงเยอะนิดนึงเนาะ รอน้องๆด้วยทีมงานด้วยได้สด
น้องๆทีมงานก็ท่าลุ้นเมนูทุกมื้อว่าเป็นอีหยัง
แซ่บ อ่ะนี่กินผักกระแยงเลย
ดีใจคักได้ขึ้นไลฟ์ กะมีพี่น้องลุ้นตามเฮาเนาะ
ใช่พี่หมวย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะลุ้นตาม
แล้วก็ มีพี่ๆได้เข้าดูไลฟ์เยอะเลย แล้วก็มาคอมเมนต์ให้ ดีใจมากๆนะทุกคน
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆออเดอร์
ค่ะ
ขอบคุณ ที่ support เนาะจ้ะขอบคุณที่เปิดใจให้สบู่แบรนด์เล็กๆและกาขาดบ่ได้เลยขอบคุณไปทางคุณเจนนี่คุณยิวคุณบูมเนาะที่ให้โอกาสนะคะ
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
โมเมนต์วันนั้นก็คือแบบประทับใจมาก
ฮ้องเพลงผิดถูกเลยเนาะ
<laughs> ตื่นเต้นเกินไปนะทุกคน แล้วก็ อีกอย่างเราไม่คิดว่าแบรนด์สบู่เราที่เพิ่งทำเนาะเป็นแบรนด์เล็กๆนะทุกคน พอขึ้นไลฟ์อ่ะแล้วมีพี่ๆกดสั่งซื้ออ่ะ มันประทับใจมันดีใจมากๆนะคะ
ไม่ใช่ดีใจว่าขายได้แต่ขายได้อะ ก็คือทุกคนต้องหวังอยู่แล้วแหละก็ดีใจอยู่แล้วแต่ เห็นคอมเมนต์ที่ว่า
เนาะ
อยู่ในไลฟ์อ่ะใช้ดีมากหอมมากฟองเยอะมากอูแบบขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มีพี่ๆไปคอมเมนต์เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
พี่หมวยรู้ไหมหลังจากที่เราแบบลงไลฟ์เสร็จ ยอดคำสั่งซื้ออะมันเยอะขึ้นเลยเนาะ
อือฮึ
พี่ๆทักมาแบบเยอะมาก
เหมือนเปิดการมองเห็นเนาะ
แม่น นั่นแหละ
ส่วนตัวกับเป็นสายกินค่ะกับน้องแต่ว่า
แม่น
คือเฮากะเป็นคน อ่ะเหมยเหมือนเหมยเหมยก็ชอบแต่งหน้าพี่หมวยก็ชอบแต่งเป็นสายแบบว่า มักแต่งหน้าแต่งหยังแบบ
เออผู้หญิงเนาะ
เฮาก็อยากล้างหน้าแบบว่าให้มันหาผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับหน้าเราอะ
ใช่ค่ะ
อ่อนโยนละมุนอะไรเงี้ย ก็เลยได้เฮ็ดสบู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าตัวสบู่นี่
มันต้องใช้อ่ะ
มันเป็นสินค้าที่เฮาได้ใช้ทุกมื้อ
แม่น
แล้วก็ แฮ่งเฮ็ดเองนี่แฮ่งมั่นใจค่ะพี่น้อง นะคะราคาหลักสิบ
พวกเราก็คือแบบตั้งใจทำมากๆนะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ด้วยความที่เราเป็นสายกินด้วย
อืม
แล้วมาทางสกินแคร์ก็คือแบบ คิดค้นพัฒนาสูตรนะคะทุกคนกว่าจะได้แบบนี้นะคะ
แฮง แฮงเป็นสายกินคนละทางเลยแฮงต้องแบบว่ายิ่งต้องทำให้มัน
ให้มันดีที่สุด
อืม
แล้วก็ต้องพยายาม มากกว่าคนอื่น อร่อยกินไปด้วยคุยไปด้วย
อืมแซ่บ แซ่บอีหลี
กินต่อในไลฟ์อีกนะนี่
เป็นคนที่มักกินผักกะแยงอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ผักกะแยงภาษาสุรินทร์กะภาษาไทยกะอีออม
อีออมค่ะ เมื่อวันก่อนก็เพิ่งตำน้ำพริกอีออมไป
อืม feel แบบว่าแจ่วปลาร้าสดแต่ว่าใส่อีออมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แจ่วพริกสด
หอมมาแต่หัวแล้วเด้อบัดนี้
มั่งหัว
หอมยัง
จังหน่อยจังมั่ง อู้ เนื้อแน่นอีหลีปลาก็ได้ เทิงแน่นเทิงหวาน
เขาเก็บอันนี้ไว้ให้ เขาเรียกอะไรนะ
ไส้ปลา
เออ ไส้ปลาหรือกระเพาะ
ของแซ่บไง ไส้ปลา
นั่นแหละ มันจะกรึบๆ อ่ะ
ขมๆ จักหน่อยบ่ ผู้เฒ่ามักเด้อค่ะพี่น้อง แม่นบ่
ไม่เฒ่า
ไม่ แต่ว่าผู้เฒ่าน่ะมัก บางคนเป็นเด็กน้อยเพิ่น ตอนเป็นเด็กน้อยเพิ่นบ่มักเด้อ พี่หมวยน่ะ
นั่นแหละ
ไม่ชอบกินนะไส้ปลาพุง ไอ้มันขม เพราะว่าเราเป็นเด็ก
ใช่
แต่พอใหญ่ขึ้นมา
ชอบ
อีหยังที่บ่มักกินตอนเด็กน้อยอะพี่น้อง เดี๋ยวนี้มักเบิด แกงขี้เหล็ก มะระขี้นก
เนาะ
แกงหน่อไม้
อร่อยนะเนี่ย เออ แล้วเหมยก็แกงใส่อันนี้ด้วยนะทุกคน มะขาม
มะขามสด
แล้วแม่ค้าก็คือแบบแกะเปลือกให้อะ กินแก้มปลาได้ปะ
กินเลย
นี่
มองแซ่บ
ขออนุญาตใช้มือจก
แก้มไส้ พุง
อร่อย
ราดแจ่ว ก้าง
ข้าวหมดแล้วเด้อ
<laughs> แซ่บ คุณแม่ก็หิว อร่อย คนละตัวก็อิ่มพอดีนะ
ใช่ค่ะ
โตกำลังพอดีกิน แต่ว่าอยากกินอยู่เด้ มีไข่น่ะนะ แบบที่มีไข่
แต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจ มีบ่พี่น้อง ช่วงนี้ ปลาไข่
เอาใช้มือแกะเนื้อละ เสียดาย
เสียดาย เอาทุกเม็ด แซ่บ ต้มบ้านๆ ค่ะพี่น้อง
นึกถึงพ่อนะ กินต้มปลาช่อนแบบนี้นี่คือแบบขอหัวละ
เรามากินหัวบ่
แม่น
คุณพ่อชอบทานหัวปลา
เขาบอกว่ากินหัวปลาแล้วจะฉลาด
อื้อหือ ต้องฟ้าวกินแล้วได้นี่ ต้องรีบกินแหละ แซ่บเวอร์
เอาข้าวหมดแล้วเด้อ ต้องไปแถมละ
ต้องเติมล่ะ เอา เดี๋ยว ให้น้องไปเติมข้าว เดี๋ยวไปเจอกันต่อในไลฟ์ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของหมวยเหมยและกะน้องเก่งแหน่เด้อค่ะ สบู่กุหลาบเมืองหอยทากของเฮาเนาะจ้ะ อยากให้พี่น้องได้ลองเบิ่งอีหลี อยากให้พี่น้องได้เปิดใจ เป็นสินค้าแบรนด์น้องใหม่ แต่ว่าคุณภาพไม่ใหม่นะทุกคน เพราะว่าเฮาเทสกันมานี่ 8-9 เดือนเลยรวมขายค่ะพี่น้อง อยากให้เปิดใจลองใช้เบิ่ง ราคาหลักสิบเท่านั้นจ้า สำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า